สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาเอารถฉีด ขึ้นรถ อ่าหกล้อนะครับ ก็ เดี๋ยวเสี่ยฟิวเราจะทำการ พับปีก ให้ชม อ้าว ไม่พับล่ะ อ๋อ ต้องซื้อ <laughs> นะอ่าพับฝั่งนู้นก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการพับพับปีกนะครับ นี่ นี่ครับพับปีกนะครับ แล้วก็เบ้หัวมานะครับ มอดนะครับ แล้วก็หักหักปีกขึ้นนะครับ เออ นั่นใส่ไว้ในกรอกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ขึ้นรถ เทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์อีแตนนะครับ <laughs> วันนี้เรามารถฉีดขึ้นรถเทรลเลอร์อีแตนนะครับ อ่า นี่ครับ ขึ้นกันเกือบทุกวันนะครับ มาแล้ว ก็ใช้อีแตนก็พอนะครับ สำหรับเทรลเลอร์ นี่ครับปิดพร้อมนะครับ นั่น ก็เดี๋ยวพอขึ้นเทรลเลอร์เสร็จก็จะรัด กันลื่นนะครับ สองคนพี่น้องช่วยกันนะครับทำงานกันเป็นทีมนะครับ ล็อกกันลื่น อ่าโอเค เสร็จแล้ว ก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ